การค้าขายอุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2556 ที่ตลาดน้ำพุจังหวัดจันทบุรี เริ่มมีประชาชนทยอยมาเลือกซื้ออุปกรณ์เล่นน้ำกันมากขึ้นค่ะ วันนี้ที่บริเวณตลาดน้ำพุเริ่มมีประชาชนมาเดินเลือกซื้อปืนฉีดน้ำ ขันน้ำ และซองใส่โทรศัพท์กันน้ำ เพื่อเตรียมเล่นน้ำในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2556 กันอย่างคึกคักมากขึ้น โดยบรรยากาศในช่วงบ่ายของวันนี้ที่ร้านน้ำพุของเล่น เขตตลาดน้ำพุมีประชาชนพากันทยอยมาพาลูกหลานนะคะมาซื้อปืนฉีดน้ำกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสินค้าในร้านก็มีทั้งรูปตุ๊กตาลายแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลายโดเรมอน ลายซูเปอร์แมน หรือจะเป็นลายการ์ตูนสีสันสดใส ก็มีให้เลือกมากมาย และเพียงพอสำหรับความต้องการของลูกค้า แต่ในปีนี้ทางผู้ค้าเองได้คาดว่าแนวโน้มการขายอุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์ในปี 2556 อาจจะสู้ในปีที่ผ่านมาไม่ได้ เพราะเนื่องจากกระแสข่าวการห้ามนำถังบรรจุน้ำใส่รถกระบะเล่นน้ำสงกรานต์ที่ประชาชนรับทราบมาก่อนหน้านี้ทำให้การตัดสินใจซื้อสินค้าลดน้อยลงไปด้วยแต่ภายหลังได้มีการชี้แจงถึงกรณีการห้ามนำถังบรรจุน้ำใส่รถกระบะเล่นน้ำสงกรานต์ว่าไม่ได้ออกกฎหมายห้าม แต่เป็นเพียงการห่วงเรื่องอุบัติเหตุ จึงทำให้ประชาชนกลับมาเลือกซื้อสินค้ากันมากขึ้นเช่นเดิมค่ะ